เขาช้ามา
มีตัวเล็กมีตัวเล็กมีตัวเล็กโอ้ยเอ้ยไอ้ขวัญไอ้ขวัญอยากเล่นน้ำน้องเด้แต่ว่าเข้าใจน้องกลัวลูก
ตัวเองตัวเองตัวใหญ่ลูก
ตัวเองตัวใหญ่น้องกลัว
เขาเช้า
น้องกลัวลูก
นี่ไปเล่นกับหมาเล่น
เขาสาวยังไงลิงแหลม
เอาเอาแหลมแหลมแหลม
บ๊อกบ๊อก
ลิงแหลมลิงแหลมลิงแหลมโอ้ตัวเล็ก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 
ไปเอาไปอุ้มมาไปลูก
ตัวเล็กตัวเล็กจับตัวเล็กตัวเล็กจับได้ลูกอุ้ยเห็นไหมเขาอยากให้จับเขาอยากให้จับ
ไปหาพี่ไปหา
เขาอยากให้จับ
อยากเล่นอยากเล่นตายัน
น้องกะย่านหมากะย่าน
เอาอุ้มให้ซะก่อน
หมากะย่านคนกะย่าน
เออเอออุ้มให้ซะก่อนอุ้มให้ซะก่อน
แหลมบ่ย่านคนเนาะ
เออมันเรียนใส่เด้ลิงแหลมน่ะ
เอ
อุ้ย
เออ
อ
ต้องเอิ้นให้อุ้มให้ซะก่อนดิ
หมากะย่านคนคนกะย่านหมาต่างคนต่างถอยบ่ได้เล่นกันดอกบ่ดิ
ต่างคนต่างก่อนเลยเลยกัน
จับดีๆลูกจับ
<laughs> จับลูกจับได้จับได้เออ
เออรู้แล้ว พี่พี่
อุ้ยเขาอยากให้อุ้มนะน่ะ
เก่ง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 มันมีตัวร้ายมา
ยัง ยัง ยังไม่ลึง
เบิร์ดแล้วมันเบิร์ดโควต้าเท่านี้แหละ อุ้ยกลัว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 เดี๋ยวเจ้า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 เดี๋ยวเจ้าเดี๋ยว
เจ้าไม่เอาเจ้าไม่เอาเจ้าไม่เอาลูก
เจ้าเดี๋ยวเออตัวตัวใหญ่
อืมอันนี้มานี่มานี่เจ้ามาเจ้ามา
ไม่ต้องห่วงน้อง
เออไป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 
อ่ะอ่ะลูกอ่ะ
อาย่าอุ้มให้ละ
อย่าอุ้มให้ อุ้ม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  เขาก็อยากให้อุ้มนะ
ย่า
เป็นยุทธวาหัง
นี่
เขาอยากให้อุ้มอยู่
ยาก
น้องก็อยากให้อุ้มเบบีก็อยากให้อุ้ม
เนื้อเนียน
ให้แม่
ให้แม่อุ้มเอาให้แม่อุ้มให้แม่อุ้มอ๋อให้แม่อุ้มแล้วให้แม่จับให้หนูหน่อยเออ
เอาบักเจ้าเขาบ้านแล้ว
เบิ้งเบิ้งเบิ้งหนามันเบิ้งหนามันมาหอมหน่อยหอมหอมหน่อยหอมหอมหน่อย
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บแล้วจุ๊บพี่บ๊อกก่อน
หอมหอมหน่อย
เอามาจุ๊บพี่บ๊อกก่อน จุ๊บ
โอ้
เห็นแหละอยากจับ
โอ้ย
อยากจับนะ
อยากจับแต่ว่ากับมีความยานอยู่กำลังเถียงในใจอยู่ตัวดีว่า
จับแต่การมีความย่านอยู่ เอาบ่
จับเลยจับเลยมันไม่เป็นไรหรอกมันไม่กัดหรอกแขนแกจะขาดนะ
เนี่ยคุณพฤติกรรมมันนี่
จับเอาลูกเอาอุ้มมาเร็ว
บ่บ่เอาแล้วเออไปได้เลยตัวนี้
เอาเลยนะ
บักข้าวเหนียวนี่เออข้าวเหนียวบ่เฮ็ดหยังดอกข้าวเหนียวเรียบร้อยเออเห็นนะมันฮ้อน คือบ่เขาพากันเขาไปนั่งในโฮมว่าบ่เข้าใจให้กันเด้
เอานี่นั่น
มานี่เร็วโอ้เหนียวเหนียวโอ้เหนียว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 ครับเข้าใจเหนียวเข้าใจเหนียวอยากเล่นแต่แบบ
เหนียว บอกแล้วว่าหนูจะเล่นด้วย
สวยหรือยัง
มันร้อนใช่ไหม
สวย
อ่ะกินน้ำลูกกินน้ำ
สวยเบิดสภาพแล้ว
อีแหลมมาแล้ว
แหลมแหลมมานี่เร็วแหลมแหลมแหลมมาหาน้องเร็ว แหลมมาหาน้อง กังหันขาหนูหนูไปจับได้เลยนะคะตัวนู้นน่ะ ลองจับอุ้ยโอ้ โอ้
เห็นไหม
เหนียวเหนียวเหนียว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วตกใจเลยเมื่อกี้นี่
โอ้เปิดพัดลมให้แล้วโอเคโอเคลูกอยู่แบบนี้
แม่แม่แม่
ไปไปเดินเดินไปอุ้มเอาไปไปเดินไป
โอ้
มีความอยากเล่นเบิ้งเบิ้งเบิ้งสีผ้าเฮ็ดไห้เบิ้งเบิ้งเบิ้งจับจับจับให้แน่
ให้ลุงเก่งพาไปเล่นให้อาเก่งพาไปเล่น
นี่ มานี่เร็วมานี่เร็ว
ไหนเนี่ยมึงมาให้มา
เอาห้องคือมีต้องห้อยตีนหมาวะ
เอาเอาจะเข้าไปยังไงลูกไม่เข้าไปหรอก
เจ้าแล่นเข้าไปไง
เข้าได้ค่ะโอ้ย
พี่จะกินน้องนะพี่อย่ากินน้องพี่เหนียวอย่ากินน้อง
เหนียว
หลายเหตุการณ์ใช่ปะ
บักว่าแล้วว่าบักเหนียวบักเหนียวมันเป็นประเภทว่าแบบเออครับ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 เออเออว่าแล้วเสียหมาเล่นบ่ได้เล่นหมาดอก อันนี้ลูกลูก อยู่นี่ไง อายุนี่จับจับจับได้ค่ะไหนลองลูบหัวลูบหัว
ลูกหัวชิไหนหัวอยู่ไหน
ลูบหัว ลูบหัว หัวอยู่ไหนไม่ใช่ค่ะลูบลูบหัวอย่างนี้ลูบหัวลูบหัวตัวเองลูบหัว
จุ๊บหรือยัง
ลูบหัวอย่างนี้ลูบหัว บ่เล่นน้ำว่าดาร่า
อ่ะจุ๊บจิ
ดาร่าบ่ตรงบีบว่าเอา
จุ๊บเร็วจุ๊บบ๊อกบ๊อกก่อน
เอาเบิร์ดโคตาอยากเล่นซ้ำนี่บอกมาตั้งไก่นี่โอ้อุ้มหน่อยอุ้มเขาหน่อยอุ้มเขาหน่อยโอ้อ่ะลูกลูกลูกอ่ะมามามาเดี๋ยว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 อ่ะอ่ะกะอาวะเดี๋ยวเก่งพาเล่นมาเดี๋ยวเก่งพาเล่นเดี๋ยวเก่งพาเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวเก่งพาเล่นอ่ะนั่ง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 อึ๊บเออนี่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 เออเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเอวขวัญเอวขวัญเอวขวัญกดตามเออโอเคโอเคเลยเออรักเหมือนกัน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 สกัดดาวลุงก็รักเหมือนกันเอาอยากเรียนหมาแต่ว่าดันหมาออกอยากเรียนหมาปลอมตัวนี้นะนะเห็นไหมอุ้ยอันนี้เบ้าได้ปะอันนี้เบ้าได้ว่าหมาเฮาฟินว้ายไปแล้วมามาเดี๋ยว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 มาไปแล้วเข้าบ้านขึ้นบ้านเดี๋ยวนี้ขึ้นบ้าน
นั่งลงนั่งลง
ขึ้นมาขึ้นมาลูกมา
ขึ้นบ้านขึ้นบ้านเดี๋ยวนี้โอ้ยขึ้นบ้านขึ้นบ้านเดี๋ยวนี้เลยโดดเอาปานกระต่ายเอาโลดเว้ยเผลอบ่ได้เลย
ทั้งญาติทั้งอย่างเล่นอะไรก็ได้
คลิปนี้ผมการันตีได้เลยนะครับว่าบ้านเราน่ะหมาน่ารักและ friendly ร้อยเปอร์เซ็นต์คลิปนี้น่าจะเห็นได้แล้วในคลิปนี้อาจจะมีความวุ่นวายแล้วก็ต้องตามจับกระต่ายหน่อยนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้สตอรี่ channel แล้วกลับมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
พี่เหมียวมองหน้า